I can't believe it. You're a dream coming true.
สวัสดีค่ะ บล็อกอายวิว ในวันนี้นะคะ เป็น blogger ที่สร้างความหวั่นไหวให้กับทุกๆคนได้เป็นอย่างมากค่ะ เรียกได้ว่าใครได้เข้ามาอ่านเข้ามาชม ภาพสวยๆภายในบล็อกแห่งนี้ ต้องตกอยู่ในวังวนของความหิวไปชั่วขณะเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็คือบล็อกแม่สลิ่มแห่ง bloggang นั่นเอง บล็อกนี้โด่งดังเรื่องกับข้าว ทั้งคาว ทั้งหวาน มีทั้งสูตร ทั้งวิธีทำให้เราได้เข้าไปศึกษา แล้วก็ทำตามกันได้อย่างง่าย ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับพี่จุ๋มพี่สาวเจ้าของบล็อกกันก่อนค่ะ
Do that to me one more time. Once is never enough with a man like you.
ณฤมลทองธรรมชาติค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใน ในเว็บที่เล่นประจำก็คือพันทิป ดอท คอม แต่ว่าใช้ชื่อ login ว่าแม่สลิ่มค่ะ คือว่าสลิ่มนี่จริงๆเป็นสุนัขที่เลี้ยงไว้ตัวหนึ่งเป็น Golden Retriever ค่ะ ชื่อเขาสลิ่ม แล้วพี่ก็เลยตอนนั้นไม่รู้จะใช้ชื่ออะไรในพันทิป ก่อนมาเขียนบล็อกเนี่ยโพสต์กระทู้ในพันทิปก่อน ก็จะโพสต์แบบว่าวันนี้ทำอะไรกินเนี่ยก็มาเหมือนกับเล่าสู่เพื่อนๆฟัง แต่ว่าแทนที่จะเป็นพูดก็เป็นตัวหนังสือประมาณ สี่ห้าร้อย เมนู feedback ดีมาก <laughs> ต้องบอกว่าดีมากนะ คือแต่จริงๆว่าไม่เคยคิดนะว่าว่าจะต้องมีคนมาอ่านของเราเยอะๆแบบนี้ก็คือโพสต์ไปเพราะว่าจริงๆทำอาหารพูดถึงว่ามันไม่มีใครถูกใครผิดหรอก มันก็สไตล์ใครสไตล์มันใช่ไหมอย่างน้ำปลาพริกบางคนชอบเผ็ดมากเขาใส่พริกเยอะเราไม่ชอบเผ็ดเราชอบเปรี้ยวเราก็ใส่พริกน้อยแต่ใส่มะนาวเยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เอาของเรามาแชร์ให้คนอื่น เราก็อ่านของคนอื่นแล้วอันไหนที่ดีของเขาเราก็เก็บเอามาใช้ บางทีเขาก็เขียนไว้ในบล็อกเลยว่าอยากให้คุณจุ๋มทำเมนูนี้ให้ดูหน่อย เพราะว่าไปทานที่ร้านที่ไหนมาเนี่ยแล้วไม่เคยทำอยากทำเป็น พี่อ่ะชอบทำอาหารแต่ไม่ใช่ว่าพี่อ่ะเคยทำอาหารทุกอย่างทุกชนิดอะไรทุกอย่างนี้ใช่ไหมก็บอกว่าถ้าอันไหนคิดว่าตัวเองทำได้ทำให้ค้นสูตรจากในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ลองทำสูตรไหนจริงๆพูดถึงเวลาค้นสูตรจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันได้สูตรเยอะมากขนมชื่อเดียวแต่ว่าก็ลองดูทีละสูตรสูตรไหน work สุดแล้วแบบว่าคิดว่า สำหรับที่คนทำไม่เคยทำขนมเลยเนี่ยโอกาสพลาดน้อยเนี่ยแล้วเอาเนื้อขนมมันดีพี่ก็หยิบยกสูตรนั้นมาทำให้เขาดูคล้ายๆกับว่ามันเป็นเขาเรียก encyclopedia ของเขาของของของคนที่นิยมชมชอบเรานะอะไรเงี้ยเขาก็แบบ save blog พี่ไว้เป็น favorite เลยแบบว่าที่เขาเล่าให้ฟังนะคือแบบเมลเขาก็จะเขียนมาว่าเนี่ยแฟนเขาก็อ่านแฟนที่เป็นฝรั่งหรือสัญชาติอะไรเนี่ยนะเขาก็อ่านไปด้วยเห็นดูรูปภาพเขาอาจจะอ่านไม่ออกหรอกเพราะเป็นภาษาไทยแต่เขาดูรูปภาพแล้วก็ปรากฏว่าก็ชี้ว่าอยากกินเมนูเนี้ยให้ผู้หญิงไทยคนนั้นทำให้กินหรือบางบ้านนะลูกติดบล็อกพี่อย่างเดียวไม่พอ พ่อแม่ก็ติดด้วย ติดทั้งบ้านเขาน้องๆเขาบอกในในเน็ตนะว่าบ้านหนูไม่ใช่หนูคนเดียวนะที่ติดบล็อกพี่ทั้งพ่อทั้งแม่เลยค่ะ <laughs> อะไรเงี้ย
และอย่างหนึ่งนะคะที่ต้องถามพี่จุ๋มว่าความสุขของการได้แบ่งปันเรื่องดีๆแบบนี้อยู่ที่ตรงไหนคะพี่จุ๋ม
ความสุขมันคือว่า พี่ไม่สนใจว่าคอมเมนต์จะมากจะน้อยแต่คือว่าเขาจะเมลมาบอกเราว่าเขาเอาสูตรนี้ไปทำสูตรนั้นไปทำ แฟนเขาชอบมากพ่อแม่เขาชอบมากแล้วก็แบบบางคนเขียนมาแบบว่าพี่อ่านแล้วแบบ ยิ้มบางทีก็แบบว่าอยากร้องไห้นะเขาบอกว่างี้เขาบอกว่าจากเขาที่เคยไม่เคยทำอาหารเป็นเลยพ่อแม่เลี้ยงดูแบบประคบประหงมมากผู้หญิงอะแล้วก็แต่งงานวันหนึ่งแต่งงานทำอาหารไม่เป็น แล้วเขาก็แบบซื้อหนังสือมามันก็ไม่ละเอียดมันไม่มีภาพก็มีใช่ป่ะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจบ เขาก็มาเห็นของพี่สอนหมดเลยทุกอย่างแล้วเขาก็ทำพอทำแล้วก็แฟนชมจากคนที่ทำไม่เป็นตอนเนี้ยได้ไม่รู้กี่เมนูแบบเขาก็มีเขาบอกว่าชีวิตครอบครัวเขาอะ เออมีความสุขเพราะว่ามีคุณจุ๋มเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาอืมแล้วมาอ่านแล้วรู้สึกดีไหมนะ
สิ่งหนึ่งที่ได้เห็นตลอดเวลาสำหรับการพูดคุยกับพี่จุ๋มนั่นก็คือรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของพี่จุ๋มค่ะต้องขอบอกเลยค่ะว่าเมื่อคนเราได้ทำในสิ่งที่ชอบแล้วก็รับรู้ถึงความรู้สึกดีๆที่ได้รับมาจากผู้อ่านของพี่จุ๋มทำให้แม่สลิ่มคนนี้มีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายต้องขอขอบคุณพี่จุ๋มพี่สาวใจดีของบล็อก ไอ วิว ที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้เราได้ฟังกันไม่แน่นะคะใครที่ได้ชมแล้วอาจจะเกิดแรงบันดาลใจอยากจะถ่ายทอดเรื่องของตัวเองบ้างจะลุกขึ้นมาเขียนบล็อกทาง Buzzidea ของเราก็สนับสนุนค่ะ แล้วอย่าลืมส่งลิงก์มาให้อ่านกันบ้างนะก็จะเป็นการดีมากเลยหรือว่าถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบบล็อกไหนเป็นพิเศษจะส่งมาให้ทีมงานของเราเราก็ยินดีจะตามไปเก็บเรื่องราวมาฝากเช่นกัน ขอเพียงแต่ให้เป็นบล็อกดีๆมีสาระไม่จำเป็นจะต้องโด่งดังแล้วเราก็ไม่จำกัดว่าจะต้องมาจากเว็บไหนค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราขอจบบล็อก อายวิว ด้วยภาพอาหารสวยๆหน้ามั่มหน้าหม่ำจากบล็อกของแม่สลิ่มค่ะ